เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอน เกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวย เกลียดคนรวยนะชอบดูชุกฉันแต่เมื่อคืนเพิ่งฝันว่าถูกหวย เกลียดใครที่ได้เจอมันทุกวัน เกลียดคนผิดนัดแต่ฉันไม่เคย เกลียดจังตอนแห้งปวดหัวตอนเช้าตกเย็นกินเหล้าไม่หยุดเลย ชีวิตคนสับสนวุ่นวาย เพราะว่าใจมันคล้ายมีบางอย่าง ที่ฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ ไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจ แต่ยังค้นยังคอยจะหามันเรื่อยไป เจ็บไม่จำทั้งที่รู้ สุดท้ายที่รออยู่คืออะไรโอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้ แต่ยามเหงาจะไม่มีเขาก็ไม่ได้ อยู่คนเดียวมันยังไม่พอ ต้องขอให้สักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ นั้นแต่ก็เคยเป็นเจ้ามือรำคาญมือถือแต่ฉันก็มีเกลียดจังความอ้วนใครๆก็รู้แต่ก็สั่งขาหมูกินอยู่ดีเกลียดการมองคนที่หน้าตาแต่พอเจอดาราขอลายเซ็นเกลียดคนยั่วเยี้ยอึดอัดทุกครั้งแต่พออยู่ในผับฉันก็ต้องเต้น ชีวิตคนสับสนวุ่นวาย เพราะว่าใจมันคล้ายมีบางอย่าง ที่ฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ ไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจ แต่ยังค้นยังคอยจะหามันเรื่อยไป เจ็บไม่จำทั้งที่รู้ สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้โอ้โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้ แต่ยามเหงาจะไม่มีเขาก็ไม่ได้ อยู่คนเดียวมันยังไม่พอ ต้องขอใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจ แต่ยังค้นยังคอยจะหามันเรื่อยไป เจ็บไม่จำทั้งที่รู้ สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้โอ้โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้ แต่ยามเหงาจะไม่มีเขาก็ไม่ได้ อยู่คนเดียวมันยังไม่พอ ต้องขอให้สักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำ ไม่เข้าใจ